เฮ้ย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 อุ้ยไม่โดนไม่โดนได้ยังไงเนี่ยไม่โดนได้ยังไง
เองเอง
อุ้ย
เอา
โนวัน
พี่โนวัน
ไม่โนวันท่านผู้ชมไม่โนวันโดนดิโดน เอากูถอนเสาทำไมนี้แล้วเพื่อนก็ อ่า เฮ้ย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 
อยู่บ้านเล็ก
อุ้ยนี่กูนึกว่าเนียนแล้วนะนี่นึกว่าเนียนแล้วนะนี่นึกว่าเนียนแล้วนะหนี หนี เออติดติด แชมป์แชมป์แชมป์รอยก อุ้ย อุ้ย อุ้ยไม่แชมป์
เอา ไอ้บ้าเออ
ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย
ไปแล้วไปแล้วล้มตาย
เรารีบตายเลยนะ เฮ้ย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  แชมป์ระวังแชมป์ระวังดักหน้าดักหน้า
ไปแล้วมันไม่เห็น เออเสาอยู่ตรงนี้ ลากก่อย
เพราะความเพราะความซ่า
หนีหนีสิไอ้ป่าบังดิ
เอาเอาแชมป์
เออหนี
เอาเอา
เอาเอาลงไปแล้วอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นฉากที่โคตรพีควิ่งลงไปเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันเองก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เธอไปอยู่ที่ไหนเหมือนหายตัวไปทัก